พวกเจ้ารู้ไหมแม้แต่ศิษย์ภายในมีไม่กี่คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้ามาในเกาะเทพสมุทรแห่งนี้ นี่คือความโชคดีของพวกเจ้า อย่างไรก็ตามกูเย่ว์ข้าขอเตือนเจ้า เจ้าต้องปรับปรุงพฤติกรรมและอารมณ์ของเจ้า ผู้โสหลายท่านในสถาบันต่างมีพลังมากพอที่จะสร้างแผ่นดินได้ ต่อหน้าพวกเขาเราทุกคนเปรียบเสมือนลูกหลานที่ต้องเคารพผู้สูงอายุ กูเย่ว์ อาจารย์เฉินพูดถูก วันนี้เจ้าหุนหันพลันแล่นเกินไป เอ๊ะ ที่จริงแล้วผู้โสใช่ทำเพื่อทดสอบพลังของข้าเท่านั้น ข้าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร อาจารย์เฉินรบกวนท่านหน่อยจะได้ไหมครับ ช่วยพาพวกเราไปรับผิดต่อผู้โสใช่ เด็กคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่มาก อืม กูเย่ว์ข้ารู้ว่าเจ้าทำเพื่อข้า พวกเราเป็นทีม พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของใครคนใด คนหนึ่งจะส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทีม เหมือนที่ข้าไม่ได้คำนวณเวลาในการทำสมาธิ จึงทำให้ทุกคนต้องกลายเป็นนักเรียนที่ต้องทำงานก็เพราะข้า ผู้โสใช่ชื่นชมในพรสวรรค์ของเจ้า จึงอยากรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเจ้า อืม ชิ อืม ขอโทษด้วยนะวันนี้ ข้าหุนหันพลันแล่นไปจริงๆ ข้ายินดีที่จะไปยอมรับผิดต่อผู้โสใช่ ทำถูกแล้ว เย้ ฮึบ อืม ถูกต้องที่สุดข้าขอกอดด้วยคน อืม ไปให้พ้น อ่า ไม่ยุติธรรมทำไมหัวหน้าถึงกอดได้อะ เพราะเขาเป็นคนดีไม่เหมือนกับเจ้า ใช่หัวหน้าเป็นคนดีที่สุด ครั้งหนึ่งข้าก็เคยเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเหมือนกับพวกเขา เอาล่ะพักผ่อนกันได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องไปรายงานตัว ค้อนเงินเชื่อมต่อกับสายเลือดของข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรู้สึกนี้ช่างน่าทึ่งมาก ค้อนเงินระดับห้า แม้ว่าหุ่นจักรกลจะแข็งแกร่งมาก แต่ชิ้นส่วนสำคัญที่สุดก็ยังใช้โลหะที่มาจากการตีพันหลอมเท่านั้น เพราะการตีหลอมจิตวิญญาณต้องผสานกับโลหะ ด้วยขนาดที่ใหญ่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำแบบนั้น ดังนั้นจึงไม่มีชิ้นส่วนโลหะที่มาจากการตีหลอมจิตบนตัวหุ่นจักรกล แม้ว่าการตีเหล็กจะไม่ค่อยสำคัญมากสำหรับการสร้างหุ่นจักรกล เฉพาะการซ่อมแซมและวัสดุบางส่วนเท่านั้นที่สำคัญ แต่ในความเป็นจริงการตีเหล็กเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการสร้างเกาะยุทธ เพราะการตีหลอมจิตเป็นต้นแบบหลักของเกาะยุทธจึงปรากฏขึ้น ว้าว การมีอยู่ของเกาะยุทธก็เปรียบเสมือนวิญญาจารย์สลักวงแหวนไว้บนวิญญาณยุทธ ด้วยการสวมใส่เกาะยุทธ พลังวิญญาณของวิญญาณจารย์จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากคิดค้นเกาะยุทธได้สำเร็จ มนุษย์ได้เปรียบสัตว์วิญญาณค่อนข้างมาก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสัตว์วิญญาณถึงใกล้จะสูญพันธุ์ เพื่อทำการวิจัย หอคอยวิญญาณได้จับสัตว์วิญญาณจำนวนมากเพื่อไปทำการทดลอง และสิ่งนี้จะนำไปสู่การล่มสลายของโลกสัตว์วิญญาณ พื้นผิวสีทองส่องแสงประกายบนค้อนเงิน นอกจากนี้ยังมีลวดลายมังกรทองปรากฏขึ้น พลังสายเลือดค่อยๆแผ่ขยายออก ตีหลอมจิตมอบชีวิตให้แก่โลหะ ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเอง โดยทั่วไปช่างตีเหล็กระดับช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวตนชั้นนำในทวีป สถานะของพวกเขาไม่ด้อยไปกว่านักสู้เกาะสามอักษร เพราะหากไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเกาะสามอักษร แล้วช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์นั้นมันมีตัวตนแบบใด ข้ายังไม่ถึงระดับนั้น และมันคือเป้าหมายในชีวิตข้า หลังจากบรรลุการตีหลอมจิต นั่นหมายความว่าข้าสามารถสร้างเกาะยุทธได้แล้ว ข้าหวังว่าจะสามารถสร้างเกาะยุทธสองอักษรได้สำเร็จ ข้ารู้สึกว่าไม่มีการเชื่อมต่อระหว่างเกาะยุทธกับพลังงานวิญญาณ ดังนั้นหลังจากที่ข้ากลายเป็นนักสู้เกาะ บางทีข้าอาจจะสามารถสร้างเกาะยุทธสองอักษรได้ โดยมีระดับพลังวิญญาณที่ต่ำที่สุดงั้นหรอ อย่างน้อยก็เป็นไปได้ที่จะลอง เกาะยุทธไม่ได้สร้างชิ้นส่วนทั้งหมดในคราวเดียว ทุกชิ้นส่วนนั้นแยกจากกัน ข้าต้องเริ่มสร้างจากชิ้นส่วนที่ง่ายที่สุด เมื่อเวลานั้นมาถึงเกาะยุทธสองอักษรของข้าจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีนะ อย่างเกาะยุทธของอาจารย์หวูเรียกว่าน้ำแข็งสวรรค์ แค่คิดก็มีความสุขแล้ว เอ๋พระอาทิตย์ขึ้นแล้วหรอ ฮ่าฮ่า เอ๋ลืมฝึกเนตรปีศาจสีม่วงไปซะสนิทเลยแฮะ เวลาทำสมาธิในคืนนี้ค่อนข้างยาวนาน และหังอูหลินก็รู้สึกชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตื่นแล้วหรอไปกินข้าวกันเถอะ เซเซียจะคิดบ้างไหมว่าข้ารู้ว่าเจ้าจะถามอะไร เกาะเทพสมุทรนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เห็นได้ชัดว่าพลังจากธรรมชาติเข้มข้นกว่าที่อื่นมาก ถึงว่าสถาบันเช็คมีผู้แข็งแกร่งมากมาย ไปขอร้องบรรพจารย์ให้พวกเราได้พักกันที่นี่ดีไหม สถาบันเช็คมีกฎเกณฑ์ของมัน ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไปทานข้าวหรอ ข้าหิวไส้จะขาดแล้ว รอข้าด้วย ได้ยินฉางคงบอกว่าเจ้ากินเก่งมาก ขอข้าดูหน่อยสิว่า มันโถดำในตะกร้านี้เจ้าจะกินได้มากสักแค่ไหน บรรพจารย์งั้นข้าไม่เกรงใจหรอกนะ ในที่สุดก็ได้กินมื้อใหญ่ มันโถแค่ยี่สิบกว่ารูปไม่พอยาไส้หัวหน้าเราหรอก ยำยำ เออทำไมมันโถรูปร่างอัปลักษณ์นี่คืนลงยากจัง เดี๋ยวนะ มันรู้สึกเหมือนความรู้สึกอบอุ่นในลำคอแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายในทันที ฟิง ลมปราณในร่างกายกำลังพุ่งพล่าน ความหิวของข้าลดลงเล็กน้อยในพริบตา ว้าว นี่มันยอดเยี่ยมมาก มันโถดำนี่มีสารอาหารมากกว่าอาหารของสถาบันตรงไห่เสียอีก กินช้าๆหน่อยสิ เขาย่อยได้จริงๆหรอ มันโถดำนี่มีสารอาหารสูงมาก มันไม่ดีแน่ถ้ากินมากเกินไป แต่เจ้าหนูนี่ งำงำงำ กลับดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ข้าได้ยินเสียงการไหลเวียนของเลือดในร่างกายของเขา สายเลือดของเขาเหลือเชื่อมากจริงๆ อิ่มแล้ว ทั้งที่กินไปแค่สิบหกลูก มันโถดำนี่มีสารอาหารมาก ตอนนี้ข้ารู้สึกสบายตัวสุดๆ ข้าได้กินของดีแบบนี้ทุกวัน อัตราความสำเร็จในการปลดผนึกของข้าจะต้องสูงขึ้นแน่ มันไม่มากไปกว่านี้แล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่หากเจ้าได้กินหมั่นโถดำทุกวัน การปลดผนึกครั้งถัดไป แม้ว่าจะไม่มีวัตถุวิญญาณ เจ้าก็สามารถปลดผนึกได้อย่างราบรื่น ที่แท้ก็มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ บรรพจารย์ข้ากินนี่ทุกวันได้ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ อะเดะ หมั่นโถที่เหลือเจ้าเอากลับไปเถอะ ข้าจะขึ้นไปพักผ่อนข้างบน เอ๋อาจารย์บูข้าพูดอะไรผิดหรือเปล่าบรรพจารย์ถึงได้ดูหดหู่จัง นี่เป็นเสบียงอาหารทั้งเดือนของบรรพจารย์ของเจ้า ตาแก่นั่นยอมทานแค่วันละชิ้น เจ้ารู้ไหมว่าหมั่นโถดำนี่ทำมาจากอะไร วัตถุดิบของมันมาจากปลาทะเลชนิดพิเศษ เนื้อปลาชนิดนี้มีสารอาหารสูงมาก ในสถาบันมีเพียงผู้สวของศาลาเทพสมุทรเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับประทาน ถ้าเจ้าจะกินทุกวัน คงต้องแบ่งส่วนของผู้สวทั้งหมดให้เจ้า มิฉะนั้นไม่พอให้เจ้ากินแน่ ว้าว นี่มันสุดยอดหมั่นโถ ถ้าอย่างนั้นก็เก็บไว้ให้บรรพจารย์เถอะครับ ถ้าอาจารย์ยกให้แล้วเจ้าก็เอากลับไปเถอะ เขาไม่ติดอะไรกับเรื่องแบบนี้หรอก เอ๊ะเอ๊ะส่วนแบ่งทั้งเดือนของข้า หลังจากทานอาหารเช้าบูฉางคงพักอยู่ในบ้าน เฉินอี้พาถังอูหลินและคนอื่นๆออกจากเกาะเทพสมุทร ในฐานะนักเรียนที่ต้องทำงาน พวกเจ้าจะลำบากกว่านักเรียนทั่วไป ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างนักเรียนที่ต้องทำงานกับนักเรียนทั่วไป คือนักเรียนทั่วไปจะได้รับเงินอุดหนุนจากสถาบัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเล่าเรียน และนักเรียนที่ต้องทำงานจะต้องจ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมด แต่แทนที่จะจ่ายเป็นเงินจะเป็นการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากฝ่ายวิชาการของสถาบัน อย่างเช่นการทำความสะอาดสถาบันเป็นงานที่ระดับต่ำสุด และยังมีงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพที่สองของพวกเจ้า อาจารย์เฉินค่าเล่าเรียนของสถาบันแพงไหมครับ แพงมากเพราะที่สถาบันเช็คพวกเจ้าจะได้รับแหล่งข้อมูลการสอนและทรัพยากรต่างๆที่ไม่มีในที่อื่น ดังนั้นงานในแต่ละปีของนักเรียนที่ต้องทำงานจึงหนักหน่วงมาก ฝ่ายวิชาการจะจัดการให้กับพวกเจ้าเอง เออผู้อำนวยการพวกเขากลุ่มนี้เป็นนักเรียนที่ต้องทำงาน จำเอาไว้นะ อย่าอับอายที่เป็นนักเรียนทำงาน และอย่าดูถูกนักเรียนทำงาน เฮ้มเขาจะเสืออะไร อาจารย์เฉินก็เอาแต่ยืนยิ้มไม่ยอมบอกพวกเรา นี่คือเครื่องแบบนักเรียนของพวกเจ้า งานแรกที่พวกเจ้าต้องทำ ทำความสะอาดจัตุรัสน้ำแข็งวิญญาณ ต้องทำให้เสร็จวันนี้ก่อนค่ำเชิญครับ ณ จัตุรัสน้ำแข็งวิญญาณทำความสะอาดพื้นจัตุรัสด้วยน้ำจนไม่เหลือฝุ่น ไม่งั้นจะตัดหน่วยกิตของเราออก โหดร้ายกันจริงๆ หยุดบ่นได้แล้วนี่เป็นงานง่ายที่สุด ด้านหน้าเป็นหอพักของพวกเจ้า หอพักนักเรียนทำงาน พวกเจ้าไปที่หอพักตามหมายเลขบนกุญแจ พิธีเปิดจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ปฏิบัติตามข้อกำหนดของฝ่ายวิชาการเมื่อครู่ อะไรเนี่ยที่นี่มัน ข้าไปก่อนนะบ๊ายบาย สับตีนแตกอาจารย์เฉิน เฮ้ เราจะอยู่กันที่นี่จริงๆหรอ นี่มันเกินคำว่าอนาถไปแล้ว เป็นของสถาบันเช็คจริงหรอเนี่ย ในห้องมีแค่โครงเหล็กสองชั้น ไม่มีแม้แต่เตียง ดูฝุ่นบนพื้นสิ และกระจกแตกนี่สิ คนจะอาศัยอยู่ได้ยังไงกัน หัวหน้าสภาพแบบนี้เราจะอยู่กันยังไง ชายกับหญิงควรแยกจากกัน ในเมื่อสถาบันจัดให้เราอยู่ที่นี่ เราก็ต้องยอมรับมัน เอาอย่างนี้แล้วกันพวกเรามาช่วยกันจัดห้องและทำความสะอาดด้วยกัน จากนั้นดึงม่านกั้นตรงกลางเพื่อแยกซ้ายขวา แค่นี้ก่อนที่เหลือค่อยปรับปรุงทีหลัง ไปกันเถอะไปตักน้ำทำความสะอาดจัตุรัสน้ำแข็งกัน เอ๊ะมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย อืม นี่ใช่หมายเลขสอง เจ้าจะตะโกนทำไม สวัสดี เจอกันอีกแล้ว ข้าชื่อหางอูหลิน ถังน้ำนั่นใหญ่มาก เออ วิญญาณยุทธของเขาแข็งแกร่งมาก ได้พลังอันท่วมท้น เหมือนครอบงำทุกสิ่งอย่างได้ เขาเป็นวิญญาณจารย์สามวงแหวนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมา แม้แต่กู่เย่ก็ใช่ว่าจะเอาชนะเขาได้ง่ายๆ ชายคนนี้ดูเหมือนจะเป็นนักเรียนทำงาน เก่งขนาดนี้ยังเป็นนักเรียนทำงานอีกเหรอ ข้าคิดว่าเขาอยู่สถาบันภายในซะอีก ที่ผู้อำนวยการพูดเหมือนจะมีความลับบางอย่างอยู่ สายแล้วรีบไปทำความสะอาดกัน ให้ตายสิมันใหญ่โคตรๆ ไม่ต้องกังวลผู้อำนวยการไม่ได้บอกห้ามใช้วิญญาณยุทธในการทำความสะอาด ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้า จริงหรอ งั้นยกให้เป็นหน้าที่เจ้า กู่เย่วสู้ๆ ฟุฟิงฟิงฟิง ธาตุลมกับธาตุน้ำ ด้วยวิธีนี้สามารถสร้างกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ได้ สมแล้วที่เป็นกู่เย่ว ย่า ข้าเข้าไปยุ่งไม่ได้เลย เธอสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว ต่อให้คนธรรมดาสี่คนใช้เวลาสองวัน ก็ทำความสะอาดไม่หมด ดูสีของน้ำสิ ดำมาก อีกไม่นานก็คงเสร็จ พึบ ไป พื้นที่น้ำเสีย ว้าว เหลือเชื่อสะอาดหมดจด ดูเหมือนว่าพลังวิญญาณของกู่เย่วจะคงอยู่ได้อีกไม่นาน เธอต้องพักฟื้นฟูพลัง ข้ารู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ ที่ให้กู่เย่วทำอยู่คนเดียว งั้นเจ้าก็เลี้ยงข้าวเย็นแล้วสิ ถ้าไม่นับเจ้ามันก็ได้อยู่ ทำไมล่ะ เจ้ากินเก่งซะขนาดนั้น เว้นแต่เจ้าจะกินหมั่นโถดำหมดก่อนข้าถึงจะเลี้ยง ยังไงเราก็ไม่มีอะไรทำแล้ว กลับไปทำความสะอาดหอพักกันดีกว่า โอเค งานทำความสะอาดทำโดยกู่เย่วคนเดียว ทั้งสามคนเห็นว่าช่วยอะไรไม่ได้ จึงกลับไปทำความสะอาดหอพัก ทางอูหลินออกไปซื้อแผ่นไม้กลับมา ให้เซี่ยเซี่ยใช้กลิ่นมังกรแสงตัดตามขนาดที่เหมาะสม ในที่สุดทุกคนก็มีเตียง ทางอูหลินซื้อผ้าม่านมาแขวนไว้ตรงกลางห้อง ให้ความรู้สึกเหมือนหอพักมากขึ้น แต่นอกเหนือจากนี้พวกเขาไม่ได้ซื้อของอย่างอื่นเข้ามา กูเย่วใช้เวลาสี่ชั่วโมงเต็มในการทำความสะอาดจตุรัสน้ำแข็งวิญญาณ ในตอนกลางคืนทั้งสี่คนอยู่ในห้องเพื่อฝึกฝน เมื่อเข้าสู่สถาบันเช็ค ทางอูหลินและคนอื่นๆยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรในสถานที่แห่งนี้ และพวกเขายังมีความประมาทอยู่ในใจ ว้าว โรงอาหารที่นี่ใหญ่มาก ได้ข่าวว่าวันแรกนักเรียนทำงานจะได้กินฟรี เซี่ยเซี่ยเลื่อนไปก่อนนะโอเคไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวจะชิบหายขนาดไหน ข้าต้องหูอูหลินกินจนหมด ว้าว อาหารน่ากินมาก สุดยอดมากที่นี่ดีกว่าโรงอาหารของสถาบันตรงไห่ซะอีก ราเมง ไข่ดาว ชาชิมิ ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารในวันแรก ข้าจะกินเผื่อวันพรุ่งนี้ไปเลย อันนี้น่ากิน อันนี้ด้วยนี่มันอะไรกัน ข้าชื่อเซียเฟยเฉย เป็นสภานักเรียนของสถาบัน ทำไมเจ้าถึงเอาอาหารมามากมายขนาดนี้ ตามกฎของสถาบัน หากกินเหลือจะถูกปรับสิบเท่า สวัสดีครับพี่ ข้าไม่กินเหลือหรอกครับ เจ้ากินคนเดียวงั้นเหรอ อาหารที่เขาเอามาเท่ากับคนสามสิบคนกิน ใช่ครับ ข้ากินคนเดียว โอเค งั้นข้าจะเฝ้าเจ้ากิน ถ้ากินไม่หมดก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน พี่ครับ ถ้าข้ากินหมดรบกวนพี่ช่วยเอามาเพิ่มให้ข้าอีกทีนะครับ หากข้ากินไม่หมดก็ทำตามที่พี่เห็นสมควร เอิมงั้นก็มารอดูกัน ยำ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  อาหารของสถาบันเช็คไม่ใช่อาหารธรรมดาธรรมดา มีสารอาหารสูงกินแค่นิดเดียวก็อิ่มแล้ว อึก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  งำตึง เขาเป็นใครกันแน่เนี่ย กินเสร็จหมดแล้ว อ่ายังไม่ค่อยอิ่มเลยอะ ยังกินได้อีกเหรอ พี่ครับช่วยเอาที่เหมือนกับปิงทะเลมาเพิ่มอีกสิบชุดขอบคุณครับ เออโอเคนะนี่เขายังเป็นมนุษย์อยู่อีกเหรอ เพิ่มอีกสิบชุดนี่ด้วย อาหารพวกนั้นเขากินหมดคนเดียวงั้นเหรอ กระเพาะเขาทำด้วยอะไรกันแน่ หลีกทางไป เฮ้เจ้าจะกินแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกมื้อ ข้าจะยื่นเรื่องกับทางสถาบันให้ตัดสิทธิ์เจ้าในการรับประทานอาหารฟรี ข้าไม่ต้องกังวล ข้าเป็นนักเรียนทำงาน พรุ่งนี้ข้าคงกินแบบนี้ไม่ได้ นี่เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่ข้าได้กินฟรี ที่แท้ก็เป็นนักเรียนทำงานนี่เอง ไม่แปลกใจเลยที่ อ๋อหรอ งั้นกินต่อเถอะ แล้วทำไมเจ้าไม่บอกว่าเจ้าเป็นนักเรียนทำงานกัน เกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนทำงานนั้นหรอ ไปละเสียเวลาข้า นักเรียนทำงานต้องมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่แน่